มโนปุพพัง ขมาธัมมา มโนเศรษฐา มโนมายา ธรรมทั้งหลาย มีใจมาก่อน มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จได้ด้วยใจ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันเสาร์ เป็นวันเสาร์วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ในห่วงช่วงเวลายามบ่ายของวันเสาร์วันนี้ ก็จะขออนุญาตนำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ได้มาทัศนศึกษาวัตถุมงคลทิพย์ อันเป็นสมบัติทิพย์ของดีของวิเศษ ของท่านเจ้าประคุณ หลวงพ่อเกษมเขมโก แห่ง สุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางนั่นเองนะครับผม เมื่อเอ่ยถึงพระนามของ องค์ หลวงพ่อเกษมเขมโก หรือ เจ้าเกษมณลำปางแล้วก็คิดว่า ทุกๆท่านก็จำจะลำลึกนึกถึงองค์ท่านหลวงพ่อได้เป็นอย่างดีนะครับผม เพราะว่าด้วยข้อวัดปฏิบัติของท่านจริยวัตรของท่านนั้นงดงาม เรียกว่า เป็นผู้ที่เคร่งครัดในธุดงควัตรเป็นอย่างยิ่งนั่นเอง เป็นที่ เป็นอริยสงฆ์ที่กราบได้สนิทใจเป็นเนื้อนาบุญของโลกที่ศรัทธาญาติโยม ทั้งชาวไทยแล้วชาวต่างประเทศ ชาวไทยทุกระดับชั้นนั้นได้กราบไหว้สักการะบูชาองค์หลวงพ่อ เรียกว่า ตราบเท่าทุกวันนี้นั่นเองนะครับผม องค์หลวงพ่อเกษมเขมโกนั้นชื่อเดิมหรือว่านามเดิมของท่านนั้น มีนามว่าเจ้าเกษมณลำปาง ท่านได้ถือกำเนิดเกิดกายในวันพุธ วันที่ ยี่สิบแปด เดือนพฤศจิกายนปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ซึ่ง ตรง กับเดือนยี่ปีชวดนั่นเองนะครับผม ท่านเป็นบุตรของเจ้าน้อยหนูณลำปางละครับผม แล้วก็ โยมบรรดาของท่านนั้น มีนามว่าเจ้าแม่บัวจ้อนณลำปางนั่นเองนะครับผม ในสมัยเยาว์วัยนั้น ท่านเป็นผู้ที่มีรูปร่าง บอบบางนะครับผม เรียกว่าเป็นผู้ที่ มีกิริยามารยาทที่เรียบร้อยนะครับผม เป็นผู้ที่มีสติปัญญาดี จนกระทั่งอายุท่านได้ สิบห้าปีนี่แหละครับผม ท่านก็ได้ บวชเป็นสมณเณร บวชเป็นสมณเณรตอนอายุสิบห้าปีนี้ท่านได้จำวัดอยู่ที่วัดบุญยืน จังหวัดลำปางนี่แหละครับผม ท่านให้ความสนใจทางด้านพระปริยัติธรรมเป็นอย่างมาก จนเรียกว่าสามารถ สอบได้ถึงนักธรรมชั้นโท นะครับผมในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เอาขออภัย สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ นั่นเอง จากนั้นก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ นะครับผม ท่าน เจ้าอาวาส วัด บุญญาวาสวิหารนี่แหละครับผม เป็นพระอุปัชฌาย์ บวชให้นั่นเอง ได้รับฉายาทางพระพุทธศาสนาว่าเขมโก ซึ่งแปลว่า ผู้มีธรรมอันเกษมนั่นเองนะครับผม ด้วยความเป็นผู้ที่มุ่งมั่น เอาใจใส่ในทางด้าน พระธรรมวินัยก็ดี ทางด้านปริยัติธรรมก็ดี นักธรรมก็ดี จนกระทั่งปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ท่านได้สอบได้นักธรรมชั้นเอกแล้วครับผม แต่องค์ท่านนั้นก็ยังไม่ได้หยุดยั้งความรู้ ยัง สนใจ ใฝ่หาความรู้ทางด้าน พระปริยัติธรรม ทางด้านบาลี จนเรียกว่าสามารถแปล ภาษาบาลีได้เป็นอย่างดีนะครับผม แต่ว่าองค์ท่านหลวงพ่อเกษมเขมโก ท่านก็ไม่ยอมไปสอบเอาวุฒิทางด้านปริยัติธรรมนี่แหละครับผม จนกระทั่งบรรดาครูบาอาจารย์ทุกรูปต่างก็เข้าใจกันว่าพระภิกษุเจ้าเกษมเขมโกนี้ องค์ท่านนั้นไม่ต้องการ ลาภยศหรือว่าสมณศักดิ์สูงส่งอันใดทั้งสิ้นนะครับผม แต่ว่าเรียนทั้งนักธรรมทั้ง บาลีปริยัติธรรมเพื่อจะได้มีความรู้ในการ ศึกษาธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นเองนะครับผม ด้วยความที่องค์ท่าน ครูบาเจ้าเกษมเขมโก มีจิตใจฝักใฝ่ทางด้านธุดงคกรรมฐานนี่แหละครับผม องค์ท่านนั้นจึงเสาะแสวงหาครูบาอาจารย์ที่เก่งทางด้านวิปัสสนากรรมฐาน ดังนั้น ท่าน จึงได้ทราบว่ามีพระเถระ ผู้ที่มีความรู้ความสามารถทางด้านวิปัสสนากรรมฐานอยู่รูปหนึ่งคือท่านเจ้าพระคุณ ครูบาแก่นสุมโนนั่นแหละครับผม หลวงพ่อเกษมจึงได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์นี่แหละครับผม ฝากตัวเป็นศิษย์ แล้วก็ได้ออกธุดงคกรรมฐานไปตามป่าเขาลำเนาไพรต่างๆแสวงหาความวิเวกบำเพ็ญเพียรภาวนา ในป่าลึกล่ะครับผม ในทางภาคเหนือในยุคเก่าสมัยโบราณนั้น เป็นป่าดงดิบล้วนๆนะครับผม เรียกว่าป่าไม้ยังอุดมสมบูรณ์อากาศยามเย็นก็เย็นอย่าเยือกละครับผม ท่านอยู่ตามป่าเขาลำเนาไพรกับครูบาอาจารย์ของท่าน อยู่ตามชะง่อนผาอยู่ในถ้ำอยู่ตามโคนต้นไม้ใหญ่ในป่าลึก ครั้นถึงเวลาออกพรรษาแล้วท่านก็ได้ย้อนธุดงค์กลับมาจำพรรษาที่วัดบุญยืนดังเดิมนั่นเองนะครับผม ยามใดที่ออกพรรษาองค์ท่านเจ้าประคุณ ครูบาเจ้าเกษมเขมโก ก็จะออกแสวงหาความวิเวกออกธุดงคกรรมฐาน เข้าป่าดงดิบป่าลึกชัดอยู่เป็นประจำนะครับผมจนกระทั่งกาลเวลาผ่านมานั้น เจ้าอาวาสทางวัดบุญยืนนี้ได้ว่างลง นะครับผมคณะสงฆ์จึงได้ประชุมปรึกษาหารือกันก็เห็นว่า ครูบาเจ้าเกษมเขมโกนี้ เป็น องค์พระที่เหมาะสมที่จะได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบุญบุญยืนนี่แหละครับผม จึงได้มีมติแต่งตั้ง ให้หลวงพ่อเกษมเขมโกเป็นเจ้าอาวาสวัดบุญยืนนั่นเอง ซึ่งองค์ท่านครูบาเจ้านั้นก็ไม่ได้มีความปรารถนายินดีที่จะเป็น ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสแต่ประการใด แต่ด้วยความห่วงใยในพระศาสนานี่แหละครับผม ท่านก็รับกัน การแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสอยู่ระยะหนึ่ง จากนั้นมาท่านก็พยายามจะลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสนะครับผม แต่ว่าก็ยังไม่สำเร็จจนกระทั่งกาลเวลาผ่านมา ด้วยความที่องค์ท่านครูบาเจ้านี้ มี ความ ห่วงใยจุดประสงค์ในการแสวงหาความวิเวกในป่าลึกตามป่าเขาลำเนาไพรดังนั้น ท่านจึงได้ตัดสินใจลาออกจากการเป็นเจ้าวาดวัดบุญยืนนั่นแหละครับผมแล้วก็เข้าไปแสวงหาความวิเวกในป่าลึกรกชัดนั่นเลยนะครับผม องค์ท่านเจ้าพระคุณ ครูบาเจ้าเกษมเขมโกนี้ถือว่าเป็นพระอริยสงฆ์ผู้ที่เคร่งครัดในธุดงควัตรเป็นอย่างยิ่งนะครับผม ในภาย โอกาสต่อมานั้นท่านได้ออกธุดงค์มายังสุสานไตรลักษณ์เมืองลำปาง แล้วก็อยู่ปฏิบัติธรรมณสถานที่แห่งนี้ตลอดมา จนกระทั่งละสังขารนั่นเองนะครับผม ข้อวัดปฏิบัติจริยวัตรของท่านนั้นงดงามเป็นผู้ที่สมถะ มักน้อยแล้วก็สันโดษไม่ได้ปรารถนาลาภยศหรือว่าสิ่งสักการะอันใดทั้งสิ้นนะครับผม จริยวัตรของท่านนั้นงดงามบารมีของท่านนั้นกลิ่นศีลกลิ่นธรรมขององค์ครูบาเจ้าขจรไกลไปทุกทั่วสารทิศทั้งในประเทศถึงต่างแดน ศรัทธาญาติโยมพี่น้องชาวพุทธชาวไทยทุกระดับชั้นต่างได้กราบไหว้สักการะบูชาองค์ท่านเจ้าพระคุณครูบาเจ้าหลวงพ่อเกษมเขมโกโดยทั่วหน้านั่นเองนะครับผม ในห่วงช่วงเวลาที่องค์ท่านยังทรงธาตุทรงขันธ์อยู่นั้น เรียกว่าศรัทธาญาติโยมทุกทั่วสารทิศละครับผมพากันหลั่งไหลไปยังสุสานไตรลักษณ์ จะได้ไปกราบจะได้ไปทำบุญร่วมกับพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์องค์ผู้ประเสริฐเลิศโลกนี่แหละครับผม ซึ่งแอดมินหรือว่าผู้พูดนี้ ก็ได้เคยมีบุญวาสนาได้ยามใดคราใดที่ขึ้นไปทางเหนือก็จะแวะไปกราบสักการะบูชาองค์ท่านอยู่ เป็นครั้งคราวละครับผมซึ่งทางเจ้าหน้าที่ ลูกศิษย์ลูกหาที่อุปถากท่านอยู่นั้น ก็ได้ เปิด ผ้าม่านแล้วก็แนะนำให้ว่ายกมือพนมที่หน้าอกเพราะครูบาเจ้านั้นท่านกำลังจะให้พรนั่นแหละครับผม คราใดที่ไปเมืองเหนือก็จะ ชุ่มชื่นหัวใจได้กราบสักการะบูชาองค์ท่านอยู่ เป็นระยะระยะนั่นเองนะครับผม บางครั้งทาง กุฏิท่านนั้นปิดอยู่ตลอด ลูกศิษย์ท่านก็ ญาติโยมผู้ที่อุปถากท่านนั้น ก็จะมาถามว่ามากราบ องค์หลวงพ่อครูบาเจ้าใช่หรือไม่บอกใช่ขอรับเอ้าถ้างั้นมานั่งตรงนี้ตรงประตูทางเข้านี่แหละเพราะเดี๋ยวจะมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่กำลังมานั่นแหละครับผม เมื่อทางเจ้าหน้าที่เปิดประตูก็ได้เห็นองค์ท่านนั้นได้นั่งหลับตาอยู่ที่โซฟาล่ะครับผม แล้วข้าราชการนั้นผู้ใหญ่ก็ ค่อยๆเดินทางทยอยเข้าไปในกุฏิขององค์หลวงพ่ออย่างนี้เป็นต้นนะครับผม แล้วก็จะได้รับขนมปังนี่แหละครับผม ได้ขนมปังมาก็ รับประทานทันทีนั่นเอง นะครับผม ท่านเจ้าพระคุณครูบาเจ้าเกษมเขมโก องค์ท่านนั้น ได้ ละสังขาร ในวันที่สิบห้าเดือนมกราคม ปีพศสองพัน ห้าร้อยสามสิบเก้านะครับผม สิริอายุได้แปดสิบสามปี หกสิบสี่พรรษาแล้วครับผม สร้างความโศกเศร้าเสียใจให้แก่บรรดาศรัทธาญาติโยมทุกทั่วสารทิศเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าจะหาเนื้อนาบุญของโลกอันอุดมมงคลนี้ หาได้ค่อนข้างยากยิ่งนั่นเองนะครับผม วัตถุมงคลทิพย์หรือว่าสมบัติทิพย์ขององค์ครูบาเจ้านั้น เป็นที่ปรารถนาของสาธุชนญาติโยมทั้งทางใกล้และทางไกลทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศก็โดยเหตุที่ว่ามีประสบการณ์รอบด้าน ปกปักรักษาปกป้องชีวิต คุ้มครองชีวิตเป็นเลิศเมตตาโชคลาภเป็นเลิศนะครับผม เรียกว่าน้อมจิตอธิษฐานจะบังเกิดผล จึงทำให้วัตถุมงคลทิพย์ขององค์ครูบาเจ้านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเรียกว่าเป็นของมีค่ามีราคา นะครับผมถ้าเป็นเหรียญรุ่นลึกๆแล้ว จับต้องแทบไม่ได้เพราะว่าราคานั้นเช่าหาบูชาแพงระยิบระยับเป็นพระของเศรษฐีไปแล้วนั่นเองนะครับผม สำหรับ สมบัติทิพย์ของ องค์ครูบาเจ้าเกษมเขมโกที่แอดมินนำมาประกอบรายการนี้ ก็เป็นวัตถุมงคลทิพย์ที่เรียกว่าจัดได้ว่าสวยสดงดงามนะครับผม เป็นพระผงรูป หัวใจนั่นเอง เป็นพระผงรูปหัวใจ นะครับผม องค์นี้จะพิเศษที่ว่า หน้าทองแล้วก็จับขอบทองคำนี่แหละครับผม ด้านหลังจะมี ตะกรุด แล้วก็ผ้า จีวรองค์ครูบาเจ้า ประดิษฐานอยู่ทางด้านหลังด้วยนั่นเองนะครับผม พระอริยสงฆ์พระอริยเจ้าผู้ประเสริฐเลิศโลกนี้ จีวรของท่านนั้นเรียกว่ามีพลัง พลังทิพย์นี่แหละครับผมจะซึมซับอยู่ในจีวรเครื่องนุ่งห่มของพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์เรียกว่าเป็นอมตะนั่นเองนะครับผม สำหรับวัตถุมงคลทิพย์ขององค์ครูบาเจ้าเกษมเขมโก พิมพ์นี้เป็นพระผงรูปหัวใจนะครับผม เป็นรูปของหัวใจของเรานี่แหละครับผม ด้านหน้านั้นจะลงทอง เขาเรียกว่าหน้าทอง จับขอบทองนี่แหละครับผม หน้าทองขอบทอง มีตัวหนังสือนามองค์หลวงพ่ออยู่ด้านนี้แหละครับผม หลวงพ่อเกษมเขมโก สุสานไตรลักษณ์ลำปางล่ะครับผม รูปหัวใจนี้ไม่ธรรมดานะครับผม เพราะว่ามีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นประธาน สำเร็จได้ด้วยใจ ใจไม่มีวัย นักปราชญ์ท่านกล่าวว่าใจไม่มีเพศ ใจไม่ตายนั่นเองนะครับผม ใจเป็นศูนย์รวมของทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผม สำเร็จได้ด้วยใจ ใจใสใจสว่างนี่แหละครับผม ซึ่งบางมีอยู่โอกาสหนึ่งทางเอดมินนี้ได้ไปกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายภาคอีสานนะครับผม ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นหลวงพ่อท่อนนั่นแหละครับผม วัดป่าศรีอภัยวัน วัดศรีอภัยวันเมืองเลยนี่แหละครับผม พอกราบท่านเสร็จกับหมู่คณะรถรถตู้นี่แหละครับผม ท่านก็ถามว่ามากันยังไง ทางเอดมินกับหมู่คณะก็เพิ่งกราบเสร็จก็มองหน้ากันเลิกแล้วว่าใครจะเป็นผู้ตอบ ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อหลวงพ่อท่อนท่านก็เลยตอบทันทีว่ามาด้วยใจ ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นเหมือนกับปริศนาธรรมแล้วนะครับ ท่านบอกว่ามาค่ะมาด้วยใจก็ถึงบางอ้อล่ะครับผม ถ้าเราเราท่านท่านนึกแต่แรกๆว่าเอ๊ะมาได้ยังไงก็ต้องมาด้วยรถ แต่ปรากฏว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้ชี้ทางสว่างเป็นปริศนาธรรมว่ามาด้วยใจนั่นเองนะครับผมสำหรับพระเนื้อผงรูปหัวใจ รูปเหมือนองค์หลวงพ่อเกษมเขมโกแห่งสุสานไตรไตรลักษณ์เมืองลำปางนี้ มีความพิเศษอย่างยิ่งนักนะครับผม ความพิเศษนั่นก็คือว่า พระผงรุ่นนี้พิมพ์นี้อองค์ผู้ที่ได้จัดสร้างมาถวายหลวงพ่อเกษมก็คือท่านเจ้าคุณธงชัยแห่งวัดไตรมิตรวิทยารามกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับผม และเหตุพิเศษอีกประการหนึ่ง ก็เนื่องในมหามงคลวโรกาส หกสิบ พรรษามหาราชินี ในปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสามสิบห้า นั่นเอง นะครับผม และความพิเศษอีกประการหนึ่ง องค์ท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อเกษมเขมโก ได้เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวเป็นกรณีพิเศษให้อีกด้วย และความพิเศษอีกประการหนึ่งในวันที่องค์ครูบาเจ้าอธิษฐานจิตปลุกเสกเป็นกรณีพิเศษนี้ ตรง กับวันพญาวัน หรือที่เรียกกันว่า วัน สงกรานต์ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านั่นเองนะครับผม เพราะว่าหลังจากนั้นมาอีกสี่ปี ก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า องค์ครูบาเจ้าเกษมเขมโกก็ได้ละสังขารที่ สุสานไตรลักษณ์เมืองลำปางนี้นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นสมบัติทิพย์รุ่นนี้ จึงเรียกว่าเป็นของดีของวิเศษ ที่เห็นในสมัยก่อนนี้เห็นญาติโยมบางท่านนั้นโดยเฉพาะสุภาพสตรี นำไปเลี่ยมจับขอบทองสวยสดงดงามนะครับผม และพิมพ์นี้องค์นี้จะมีความพิเศษ ก็คือว่าได้ลงทองทางด้านรูปเหมือนองค์หลวงพ่อแล้วก็ลงทองขอบของ พระผงรูปหัวใจนั่นเองนะครับผม ด้านหลังนั้นจะมี ฝังตะกรุดอยู่หนึ่งดอกแล้วก็มีจีวรองค์หลวงพ่อครูบาเจ้าเกษมเขมโกประดิษฐานเอาไว้เป็นสิริมงคล อย่างยิ่งนั่นเองเดี๋ยวเราลงกล้องดูรายละเอียดไปพร้อมๆกันละครับผม สำหรับกล่องบรรจุ พระผงรูป หัวใจ ขององค์ครูบาเจ้าเกษมเขมโกนี้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับผม สีขาวใส มุมบนด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานั้น เป็นลวดลายไทยลงทองตรงกลางเป็นภาษาไทยนะครับผมแล้วก็ลงทองสีทองเป็นสีแห่งโภคทรัพย์สีทอง ธาตุทองนะครับผมเป็นสัญลักษณ์ของ ความมั่งคั่งร่ำรวยนั่นเอง ภาษาไทยเขียนว่าอันนี้เป็นเลข ไทยนะครับผม หกสิบ พรรษา มหาราชินี นี่แหละครับผม ถัดออกมานั้นตรงกลางเป็นเลขไทย สองพัน ห้าร้อย สามสิบห้า นั่นเอง ถัดลงมานั้นเป็นนามครูบาเจ้านะครับผม หลวงพ่อเกษม เขมโก สุสานไตรลักษณ์ลำปาง วัน มหา สงกรานต์นะครับผม วงเล็บ พญาวันนั่นเอง วงเล็บวันพญาวัน เรียบง่ายแล้วก็ชัดเจนนะครับผม กล่องกระทัดรัด เหมาะสมกับพระผงรุ่นพิเศษรุ่นสำคัญรุ่นนี้แหละครับผม สำหรับ พระผงรูปหัวใจรูปเหมือนองค์ครูบาเจ้าเกษมเขมโกเมื่อนำมาเปรียบเทียบ ไซส์หรือว่าขนาดกับเหรียญห้าบาทที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนี้จะเห็นว่า ไซส์หรือว่าขนาดนั้น ใกล้เคียงกันอย่างที่สุดนะครับผมไม่เล็กไม่ใหญ่ มัชฌิมาปฏิปทากำลังพอดีพอดีนั่นเองนะครับผม ความพิเศษขององค์นี้ก็คือว่าลงทองอย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นแล้วครับผม ลวดลายที่ขอบนี้ ลงทองสวยสดงดงาม มีศิลปะที่งามนะครับผมยิ่งลงทองเข้าไปแล้ว เรียกว่าขึ้นเลยล่ะครับผม ดูแล้ว เพิ่มมูลค่าความสูงส่งทางจิตใจได้ยิ่งยิ่งขึ้นนั่นเอง ใจเป็นศูนย์รวมทุกอย่างเนี่ยแหละครับผม ใจไม่มีเพศใจไม่มีวัย ใจไม่มีวันตายนั่นเอง ตรงกลางประดิษฐานรูปเหมือนองค์ครูบาเจ้าครึ่งองค์หน้าตรงแล้วครับผม เห็นแววหน้าแววตาขององค์ท่านนั้น เปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรมเนี่ยแหละครับผม ท่านใดที่มีพระผงรุ่นสำคัญนี้ นำเลี่ยมสวยๆลงยาราชาวดีแขวนออกนอกเสื้อได้เลย น้อมจิตอธิษฐาน ขอบุญญาบารมีองค์ หลวงพ่อนะครับผม การนุ่งห่มคลุมเรียบร้อย เส้นสายจีวรพริ้วนะครับผมใบหน้าองค์ท่านนั้น เหมือนมีชีวิตจิตใจนั่นเอง ด้านข้างด้านนี้จะเป็นนามท่านตัวหนังสือไทย หลวงพ่อเกษม เขมโก ถัดมานั้น สุสาน ไตรลักษณ์ ลำปาง ด้านหลังก็สำคัญนะครับผม ยกขอบสูง อันนี้เป็น จีวร องค์หลวงพ่อเกษมนำมาประดิษฐานไว้ เป็นสิริมงคลยิ่งนะครับผม หกสิบพรรษา มหาราชินีตัวหนังสือเป็นแท่งเป็นสามเป็นเหลี่ยม ตรงกลางนั้นเป็นผลแตงโมเต็มไปด้วยอักขระเลขยันต์นี่แหละครับผม เหมือนเส้นขนมจีน ด้านนี้จะเป็น ฝังตะกรุดหนึ่งดอกนั่นเอง สาม สองพันห้าร้อยสาม สิบสี่ ก็สามสิบกว่าปีเศษมาแล้วนะครับผม มีความหนา ลองเอาไม้บรรทัด วัดดูความกว้าง ถ้าไซส์หรือว่าขนาดเราก็พอนึกออกถึงเหรียญห้าบาทของเรานั่นเอง ความกว้างที่สุดขององค์พระนะครับผม ก็ประมาณสอง สองจุด นี่แหละครับผม สองจุดสาม เซน ความสูงขององค์พระ สองเซนติเมตรครึ่งนะครับผม ความหนาขององค์พระ ก็เกือบ เกือบจะครึ่งเซนนั่นแหละครับผม เกือบครึ่งเซน เราได้กำไรเนื้อพระ นะครับผม ท่านใดที่มีรุ่นนี้ นำไปเลี่ยมสวยๆ แขวนออกนอกเสื้อวันเกิดเบิร์ธเดย์ งานบวชงานแต่งงาน มงคลทั้งหลายแขวนออกนอกเสื้อ เรียกว่าทั้งชายและโชว์นั่นเอง เด็กแขวนได้ผู้ใหญ่แขวนดี สุภาพสตรีแขวนก็สวยสดงดงามแล้วครับผม ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ ได้มีน้ำจิตน้ำใจ ได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะบำเพ็ญบารมีทานทางน้ำจิตน้ำใจ และคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยล่ะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมี อิทธิบารมี บุญญาบารมี แห่งองค์หลวงพ่อเกษมเขมโก หากแม้นว่าองค์ท่านหลวงพ่อเกษมเขมโกได้ทราบโดยญาณวิถีอันใด ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระรัศมีแผ่พระกระแสจิตแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง อำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใด ขอจงได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ขออานุภาพบุญญาบารมีแห่งองค์หลวงพ่อเกษมเขมโก ขอได้โปรดเมตตาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบาย ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทิน ขอความมีอายุวันโนสุขังพลัง มีธนสารสมบัติ ปฏิภาณสมบัติ มรรคผลนิพพานสมบัติ ขอจงพึงมีพึงเกิดแด่ทุกๆท่าน ณ บัดนี้เป็นต้นไปโดยทั่วหน้ากันเทิน ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ